สวัสดีนักเรียนทุกคนนะคะ วันนี้ก็มาพบกับครูอ้อมในรายวิชาคณิตศาสตร์ชั้นประถมศึกษาปีที่หกนะคะ ค่ะสำหรับวันนี้เรายังคงอยู่ในหน่วยที่หนึ่งนะคะ เรื่องของหรมและครนนะคะ นะคะ เรื่องแรกก็คือในเรื่องของตัวประกอบและการแยกตัวประกอบนะคะ มีอยู่สี่เรื่องนะคะที่นักเรียนต้องเรียนนะคะ เรื่องแรกเป็นเรื่องของตัวประกอบของจำนวนนับนะคะเรื่องที่สองเป็นเรื่องของจำนวนเฉพาะ เรื่องที่สามเป็นเรื่องของ ตัวประกอบเฉพาะ และเรื่องสุดท้ายก็คือการแยกตัวประกอบค่ะ อุปกรณ์สำหรับการเรียนนะคะ ก็จะมีแบบฝึกหัดคณิตศาสตร์เล่มหนึ่งนะคะ ดินสอและกระดาษทดค่ะ ค่ะสำหรับวันนี้ก็จะเป็นเรื่องของการแยกตัวประกอบ เป็นเรื่องสุดท้ายแล้วของเรื่องของตัวประกอบและการแยกตัวประกอบนะ จุดประสงค์การเรียนรู้นะคะ นักเรียนสามารถอธิบายหลักการแยกตัวประกอบของจำนวนนับได้นะคะ และสอง แยกตัวประกอบของจำนวนนับได้เมื่อกำหนดจำนวนนับนั้นให้ได้นะคะ สาม นำความรู้เกี่ยวกับการแยกตัวประกอบไปใช้แก้ปัญหาคณิตศาสตร์ได้นะคะ อ่า การแยกตัวประกอบคืออะไร คือการเขียนให้อยู่ในรูปของผลคูณของจำนวนนับนะคะ ซึ่งคูณกันจริงแต่นักเรียนอย่าลืมสังเกตอะไรคะ จำนวนที่นำมาคูณกันต้องเป็นจำนวนเฉพาะนะคะ มีอยู่สองวิธีค่ะ คือใช้การคูณแล้วก็การหารนะคะ อ่ะ เราไปเริ่มกันเลย ใช่หรือไม่ลองทายดูนะคะ ยี่สิบสี่ เท่ากับหกคูณสี่ เป็นการแยกตัวประกอบไหมคะ ไม่เป็นเพราะอะไรคะ หก ไม่ใช่จำนวนเฉพาะ สี่ ก็ไม่ใช่จำนวนเฉพาะค่ะ สามสิบ เท่ากับสามคูณสองคูณห้า เป็นการแยกตัวประกอบไหมคะ เป็น เพราะสาม สอง ห้า เป็นจำนวนเฉพาะ ห้าสิบ เท่ากับยี่สิบห้าคูณสอง เป็นการแยกตัวประกอบไหมคะ ไม่เป็น เพราะยี่สิบห้า ไม่ใช่จำนวนเฉพาะ หกสิบสาม เท่ากับเจ็ดคูณสามคูณสาม เป็นการแยกตัวประกอบไหมคะ เป็น เพราะเจ็ดและสาม เป็นจำนวนเฉพาะค่ะ อ่ะ มาลองทายกันดูอีกนะคะ ห้าสิบ เท่ากับห้าคูณสองคูณห้า เป็นการแยกตัวประกอบไหมคะ เป็นนะคะ เพราะห้าและสอง เป็นจำนวนเฉพาะ สามสิบสาม เท่ากับสิบเอ็ดคูณสาม เป็นการแยกตัวประกอบไหมคะ เป็น เพราะสิบเอ็ดและสาม เป็นจำนวนเฉพาะ เก้าสิบ เท่ากับเก้าคูณสองคูณห้า เป็นการแยกตัวประกอบไหมคะ ไม่เป็น เพราะเก้าไม่ใช่จำนวนเฉพาะ มีแค่สองกับห้านะคะ ที่เป็นจำนวนเฉพาะ หนึ่งร้อย เท่ากับยี่สิบห้าคูณสองคูณสอง เป็นการแยกตัวประกอบไหมคะ ไม่เป็น เพราะยี่สิบห้าไม่ใช่จำนวนเฉพาะค่ะ มีแค่สองนะ อ่าเมื่อนักเรียนรู้ความหมายของการแยกตัวประกอบแล้วให้นักเรียนทำแบบฝึกหัดในหน้าที่ สิบสอง นะคะ เป็นการแยกตัวประกอบ เรามาต่อกันเลยค่ะ การแยกตัวประกอบมีอยู่ กี่วิธีนะคะ สองวิธีนะคะ วิธีแรกคือการคูณแล้วก็ใช้การหารนะคะ ในส่วนของการคูณ สี่สิบแปด เท่ากับ แปดคูณหก นะคะ นะคะ อันดับแรกนักเรียนต้องหาตัวที่มันคูณกันได้ สี่สิบแปด ก่อน ซึ่ง ครั้งแรกที่นักเรียนแยกออกเนี่ย นักเรียนไม่จำเป็นต้องเป็นจำนวนเฉพาะก็ได้นะคะ เพื่อให้มันง่ายต่อการหาผล หาตัวมาคูณนะคะ ต่อไปเมื่อเรารู้ว่า แปด กับ หก ยังไม่ใช่จำนวนเฉพาะ นักเรียนก็แยก แปด กับ หก อีกครั้งค่ะ ไปดูว่าอะไรคูณกันได้ แปด ค่ะ อ่า สี่คูณสองเป็น แปด หกคูณสามเป็น เอ้ย สองคูณสามเป็น หก ใช่ไหมคะ อ่า ต่อไปเราก็แยกตัวที่ยังไม่เป็นจำนวนเฉพาะ ตัวไหนเป็นแล้วก็เขียนไว้เหมือนเดิม สี่ ยังไม่เป็นก็กลายเป็นอะไรคะ สองคูณสอง สองตัวนี้ก็หลอกเหมือนเดิม สามคูณสองก็เหมือนเดิม เพราะฉะนั้น สี่สิบแปด แยกตัวประกอบได้เท่าไหร่คะ สองคูณ สองคูณสองคูณสามคูณสอง นักเรียนสังเกตไหมคะว่ามีสองคูณกันกี่ตัว หนึ่ง สอง สาม สี่ เพราะฉะนั้นก็กลายเป็นสองยกกำลัง สี่นะคะ หมายความว่าสองคูณกันสี่ครั้งนะคะ สี่จำนวน แล้วก็ไปคูณกับสามที่เหลือนะคะ ดังนั้น สี่สิบแปด ก็เท่ากับเท่าไหร่คะ สองยกกำลังสี่คูณสามนะคะ ห้าสิบ ห้าเป็นจำนวนเฉพาะหรือยังคะ เป็นแล้ว สิบ เป็นไหมคะ ไม่เป็น นักเรียนก็แยกแค่สิบค่ะ กลายเป็นอะไรคะ กลายเป็นสองคูณห้าเป็นสิบใช่ไหมคะ ห้าตัวนี้ก็เหมือนเดิม เพราะฉะนั้น ห้าสิบ แยกตัวประกอบได้เท่าไหร่คะ ห้ากำลังสอง เพราะห้าคูณกันสองจำนวนแล้วก็คูณสอง อ่า ไปดูตัวอย่างถัดไปค่ะ อ่า สำหรับการแยกตัวประกอบโดยใช้การคูณนะคะ ให้นักเรียนทำแบบฝึกหัดในหน้าที่ สิบสาม นะคะ วิธีสุดท้ายในการแยกตัวประกอบคือใช้วิธีการหารสั้นนะคะ หารแบบนี้เรียกว่าหารสั้น สี่สิบแปด อันดับแรกนักเรียนจะแยกตัวประกอบของ สี่สิบแปด อะไรที่หาร สี่สิบแปด ได้ไหมคะ อ่า นึกอะไรไม่ออกก็นึกถึง นึกถึงอะไรคะ สอง ใช่ไหมคะ สองคูณยี่สิบสี่ ให้นักเรียนใส่ผลลัพธ์ข้างล่าง สี่สิบแปด ใช่ไหมคะ สอง ยี่สิบสี่ เป็น สี่สิบแปด ยี่สิบสี่ สามารถหารได้อีก เราก็เอาสองมาหารนะคะ สองคูณสิบสอง เป็น ยี่สิบสี่ ใช่ไหมคะ สิบสอง หารได้อีกไหมคะ หารได้อีกโดยการเอาอะไรคะ เอาสองมาหารนะคะ สองคูณหก เป็น สิบสอง หก ก็ยังหารได้อีกนะคะ สองคูณสาม เป็น หก นะคะ สาม ไม่มีจำนวนไหนและที่หารสามลงตัวนอกจากหนึ่งกับสาม เพราะสามเป็นจำนวนเฉพาะแล้ว นักเรียนจะสังเกตเห็นว่าตัวที่เขานำมาหารเนี่ย เป็นทำไมคะ เป็นจำนวนเฉพาะนะคะ ตัวที่นำมาหารต้องเป็นจำนวนเฉพาะนะคะ เมื่อเราจะสิ้นสุดการหารเมื่อไหร่ ก็ต่อเมื่อผลลัพธ์ที่เหลือกลายเป็นจำนวนเฉพาะแล้ว นักเรียนก็เอาตัวที่หาร ตัวที่นำมาหารเนี่ยค่ะ แล้วก็ผลลัพธ์ที่เหลือ นะคะ มาคูณกันก็จะกลายเป็นการแยกตัวประกอบของ สี่สิบแปด เหมือนการใช้การคูณที่ผ่านมานะคะ อ่ะ ห้าสิบ นะ นักเรียนก็หาจำนวนเฉพาะมาหาร ห้าสิบ นะคะ จำนวนเฉพาะที่หาร ห้าสิบ ได้ลงตัวก็คือ ห้าสิบ อ่ะ ห้า ใช่ไหมคะ ห้าคูณสิบ เป็น ห้าสิบ สิบ ยังไม่ใช่จำนวนเฉพาะ ถ้านักเรียนจะหาตัวมาหารอีกใช้ตัวไหนคะ ใช้ตัวไหนคะ ใช้สองนะคะ สองหารสิบได้นะคะ สอง ห้า เป็น สิบ ห้า เป็นจำนวนเฉพาะแล้ว เราก็สิ้นสุดการหารนะคะ นำตัวผลลัพธ์ ที่เหลือและตัวที่นำมาหารมาคูณกัน ก็จะกลายเป็น ห้าคูณ ห้าคูณสอง หรือว่า ห้ากำลังสองคูณสอง นั่นเองนะคะ อ่า สุดท้ายนะคะ ให้นักเรียนทำแบบฝึกหัดนะคะ ในหน้าที่ สิบสี่ สิบห้า นะคะ ค่ะ สำหรับเรื่องการแยกตัวประกอบนะคะ ซึ่งเป็นเรื่องสุดท้ายของตัวประกอบและการแยกตัวประกอบเนาะ ให้นักเรียนนะคะ ฝึกฝนนะคะ ตั้งใจทำแบบฝึกหัดนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ